นะครับ ครับอันนี้ก็เป็นของ แนวเชื่อมต่อผืนป่านะครับ ครับครับก็เป็นลักษณะที่เราจะทำนะฮะแต่อาจจะไม่ใช่ใหญ่โตซึ่งตัวเสือโคร่งเนี่ยคือเป็นตัวชี้วัดว่าป่ามันสมบูรณ์หรือเปล่าเพราะว่าเป็นสัตว์ พันธุกรรมด้วยมันชิดมันจะลักษณะด้อยมันจะเกิดขึ้นมันจะอีกช่วงนึงที่จะจะขึ้นเขาตรงที่เราจะผ่านไปอีก ที่เราจะไปรื้อถอนนะครับตรงช่วงบริเวณโลสี่สองหนึ่งสี่สี่นะครับ คือก่อนที่เราจะสร้างเนี่ยเราก็ไปมีการสำรวจก่อนว่ามันมีสัตว์จริงไหมนะแล้วมันอาจจะสูงมากนะ แล้วก็เลยเลือก มุมมองสั้นๆเป็นจำนวนสองพัน
คมชัดลึก แอนด์ เนชั่น
หนึ่งสองสาม ประหลัดเป็นช่างเก่า ประหลัดเป็นช่างเก่า จะเป็นรัสเซียจะเป็นอเมริกาหรือยุโรปแล้วแต่รัฐบาลกระทรวงที่ต้องรับผิดชอบคือกระทรวงกลาโหมและก็กระทรวงพาณิชย์ก็เป็น barter trade จี ทู จี ก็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 มีการ เราผมเองก็ไปคุยแต่ตอนนี้มันเป็นโครงการของผมซึ่งในอนาคตก็ต้องไปคุยครับ
เกศากับฝักสีดาเก็บไว้
สอง